สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะครับ วันนี้ Nan บ้านหลวงก็จะไปแอ่วหาเนาะครับเนาะ บ้านผู้บ่าวไทบ้านครับ อยู่บ้านดอยพุ้นครับ ประมาณ 3 กิโลเด้อครับเด้อ เฮาก็ไปชมด้วยกันยาวๆ เนาะครับเนาะ ก็ให้เพื่อนๆ ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหื้อ Nan ตวยนะครับเนาะ ค่าน้ำค่าข้าวนะครับ แต่ละเม็ดนะครับเนาะ ก็ชมโฆษณาหื้อ Nan ตวยครับ ก็เฮาไปชมด้วยกันยาวๆ นะครับเนาะ ไป กว่าจะไปถึงนะครับเนาะ ก็ข้ามไปสองสามหมู่บ้านเด้อครับเด้อ ไปถึงบ้านดอยครับ ก็อันนี้ก็ออกจากบ้านป่าคาหมู่ 1 มาเนาะครับเนาะ แล้วก็มาบ้านป่าคาหมู่ 2 ครับ อันตี้หันนี่ก็คือบ้านตงเพิงนะครับเด้อ บ้านตงเพิงครับ บ้านตงเพิงแล้วก็ไปโพ้นล่ะครับ เข้าไปบ้านหลวงเนาะครับเนาะ ผ่านหน้าตลาดบ้านหลวง ผ่านหน้าวัด ผ่านหน้าโรงเรียนเนาะครับเนาะ กว่าจะไปถึงบ้านดอยเนาะครับเนาะ ก็ข้ามมาสองสามหมู่บ้านครับ บ้านตงเพิง บ้านหลวงเนาะครับเนาะ ก็ผ่านมาเนาะครับ อันนี้ตี้หันนี่ก็บ้านตงเพิงอยู่ครับ ไปบ้านตงเพิงนะครับเนาะ ก็ผ่านหน้าบ้านตงเพิงครับ ไปถึงบ้านดอยนะครับเนาะ ก็ให้เพื่อนๆ ชมกันยาวๆ นะครับเนาะ
อืม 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 อืมอืม
ได้
นี่ไงดื่มอยู่ อืม อืมบ้านก็อืม อืม ทำอะไร อืม อืม
เรื่อง ฝันไปไหนล่ะ นอนบ่ ฝันน่ะ
ไม่ได้หัว
นี่
บ้านหามึงหัว
บ้านหยังกะ
มันวัด
โอ้ ไปซ่อมลำโพงอีกแล้วบ่
เจ้านั่งเดินหานี่ มันจะไม่รู้ ขาที่เราอยู่ที่มองว่า
จาก เอา หยิบขนหูดัง หยิบดึง หยิบดึงนั่นแหละ ไปไหนมาวะ
เดี๋ยวบ้านบน
แอ่วบ้านแพรวะ คือไปแอ่วทางปุ้น บ้านป้อเมียมีมันเป๋นจะใด คือบ่ไปถามไปนั่นแน่ ไปแบบบ่มีประโยชน์ประยำนี่ <laughs> นึกว่าไปบ้านหาน เอาหาน บ่ได้ไปบ่
ตอก ตอกมาเข้า
ฮะ อยู่ไหน ไปจักตอกมัดเข้า
บ่
อยู่ไหนวะ
นี่บ้าน
หาซื้ออันมา น้ำแก้วนะ น้ำแก้วมันหวานๆ นี่ได้พันมัน
น้ำแก้วนี่
พอหันเพิ่นเอามาตั้งเลยเหรอ
บ้าน
บ้าน
มาดูก่อน
โอ้ อยู่ในบ้าน
ที่เขาเนี่ย
เขาก็ตำมะเขือนี่ครับ แม่ปานเอามะเขือสองสามหมากมาเผาตำเจ้า ก็นึกว่าไปบ้านหลวง
มันก็เหมือนนี้
เออคือกี้ผมผ่านหน้าบ้านเขาเก็บ ขอบปิดครัวหน้าบ้านลุบๆอยู่มันเป็นหยังเป็นนักบ่
นะ ว่าพ่อบอกผู้
อืม เดี๋ยวนี้นะ ซื้อฮู้จัก
นี่เขาว่าว้าแล้วนะ
อืม พันต้นเหมาะต้นไม้เก็บครอบเก็บครัว หน้าบ้านเที่ยวพากันเที่ยวหน้าบ้านเสียสะอยู่คนหลาย
น้ำมันไม่เอา
ฮะ
น้ำมันไม่เอา
คือบ่ไป
อยู่ไปเนาะ
ไปยังผมจะกลับแล้ว
อย่า
<laughs> ผมผ่านมาแล้ว บ่ได้แวะถาม
ครับ
อยู่ข้างนอกอยู่แวะถามอยู่บ่
เออ เขา ก็นึกว่าเปิ้นบ่เป็นหยังเดี๋ยวนี้ก็สงสัยอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ยังไม่กล้าถาม
เขาตัวบอกอู้เป็นหยังแล้ว
ผมมาคุยอยู่นี่แล้วผมมาคุยกับพี่หมุนเอามันเป็นหยังก็นึกว่าพี่หมุนฮู้จัก
เห็นเขาว่าว้า นี่เขาว่าว้านี่
เป็นนักบ่จะได้คือพากันเที่ยวกันพัดหยังหมดแล้วเออ
เขาก็เดือดวิ่งไปเนาะ ที่ว่าจะได้เหรอ
เห็นบ่มีกับเมียมาตั้งแต่เจ้ามาเด้ มาบ้านดอย ว่าไปฟอกันนะมันเป็นจะได้มันเป็นนักว่านี่คือเก็บของเก็บครัว
ที่ รถ บ้าน มา เจ้าพูดว่าแม่แม่แม่ไม่พูดนั่น
สงสัยล่ะฮู้ล่ะ
ยังบ่มา
พากันเก็บ ครอบเก็บครัวเก็บ ต้นเหมาะต้นไม้เก็บ
ได้ยินเขาว่าว้านี่นะ
อืม มันเป็นนักว่าจะได้
เขาก็ว่าจะได้
อืม เนาะ
นี่ไป
อยู่บ้านมันหลาย
คุยกันไปพ่ออย่างอื่นนะ
ห้าตัวหกตัวพุ่นน่ะ
มาปล่อยวัด
โอ้ไปดูมัน
เนี่ยมันเกินก็
มันเกิดเด้ แมวน้อยก็ห้าตัวแมวใหญ่ตัวหนึ่ง
อ๋อ
พ่อแม่มันก็อยู่หันหมดละ แล้วแมวข้างบ้านอีกสองตัวเขา บ่พอดีมัน เรียบๆก่อยๆเพิ่น
มีการ
เออ
เป็นแผง แม่อย่างอื่นอีกบุ๊กมาบุ๊กเอาเลยเนาะ
<laughs> อันนี้
หน่อย มันเลย
อืม
เออ
หมานี่ล่ะ
เออ
ไม่ต้อง
มันเสียเนาะ
อืมมันเชิงบ่มันนั่นบ่คือว่ามัน
มันมา
มันคือต้องน้อยเหอะ
มา
มันเลย
เฮ้ย
แมวมันจะกี่เดือนมันถึงจะออก
จ้ะเดี๋ยวนี้
อืม
เอาบ่เอาแบบ ลายแดงบ่ เอาแมวสีส้มเอาบ่
ไม่ลายดำ
เอาแมวสีส้มบ่
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> เอาแมวสีส้มมานั่นนี่เหรอ
ถ้าไม่ทำหมันเดี๋ยวมันก็เกิดอีกโตอีกโตอีก
ทำหมันยังมันเกินอ่ะ
เต็มบ้านเต็มเมืองเลยแมว
ว่าจะมาอุ้มมาให้ปีปันสักสามตัวสิดอก ช่วยกันเลี้ยงไปหยัง
บอกพอหกลูก
ฮะ
หก
ได้ได้หก
หกได้
เออเอาตากแห้งนะแม่ไปกินเด้
จากแห้ง
แม่ไปกินอยู่สามอัน
ได้ละ
เออ แม่กินมัน แม่มันไปกินมันสาบเอาแขวนไว้ทางไหนห้อง มันไปดมระดับมันก็อยู่ไกลเนาะมันต่ำ มันก็กินไปสามอันเหลืออันหนึ่ง ทั้งหมดมันห้าอัน ให้หมายไปเอาอันหนึ่ง
แม่มันเชื่องนะ หมาแมวตัวนะ
เอาเนาะ
หมาอยู่ตรงนี้
ครับเอ๊ะ
โอ้ยังน้อยอยู่เนาะ
เลย
ตัวดำปี
ตายังไม่ทันได้แตกอยู่
ตาม
ตายังไม่เปิด มันหนาวมันจะฝนตก
อืม เจ้า
หืม
เจ้า
แพ้ว่าเจ้า อืม สี่ตัว
ที่ตัว
คือปิดบ้านปิดเหียนแล้ว เอาไปไหนบาดนี้ ไปพู้น หาซื้อฟักทองบ่ได้ บ่มี
มา แม่ไปรถ
นี่ จะไปไหนกะ บ้านมีพุ่น เอาไปหยัง โอ้ ไปอยู่บ่ บ่ไปแล้ว บ่ไปแล้ว จะเมียนั่นแหละ เป็นจะได้ก็บอกเลยเด้อ จะขี่จักรยานไปกะ เออ ขี่พอดู เออ เออ โอ้ ขี่จักรยานงามแท้ ฮะ พ่นสีใหม่บ่ แค่พ่นหื้อ เออ พ่นมาแล้วอะ
พ่นเท่านั้น สีดำเนาะ
เออ ขี่บ่ดู บ่เคยหันขี่จักรยานจักเตื้อ เอาขี่บ่ดู เออ <laughs> นึกว่าขี่จักรยานบ่เป็น